จัก10 นาทีก็สิพาลงเนาะค่ะเนาะ สงสัยน่าจะ แค่กระตุ้น เผื่อเกิดจริงๆ เพราะเพื่อนบ้านใช่ไหม ประเทศเดียวกัน คุณสุค่ะ อ๋อ อยู่นอร์เวย์ เออ เอ้ย แสดงว่า เราก็ไม่ตกเทรนใช่ไหม เราไม่ตกเทรน เพราะว่าตัวเองก็อยู่นอร์เวย์เหมือนเรา เออ มิน่าล่ะตัวเองบอกว่าประเทศนอร์เวย์ไม่เห็นประกาศ เนาะ เธอ เฮาก็ว่าบ่เห็นเด้ เดนมาร์กก็บ่เห็นมีหยัง เดนมาร์ก เพราะว่าเพิ่งคุยกับลูกชาย เพราะว่าส่งเงินไปให้ลูกชาย ลูกอยู่ประเทศเดนมาร์กเนาะ ส่งเงินไปให้ลูกชาย ให้เขาไปซื้อของขวัญให้หลาน หลานสามคน แล้วเรา ฝ่าเราจะไปอย่างเงี้ย มันก็สิ เวลามันก็เหลือน้อยเนาะ ก็ คือ ก็แพลนแล้วว่าเขาสิให้อิหยังของขวัญลูกแหน่ เฮาก็เอาเงินส่งไปอย่างเดียวเลยค่ะ ส่งไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จัดการให้ลูก เขาก็สิเขียนบอกว่า อันนี้จากย่า จากย่าเด้อ อิหยังซี้เนาะ อยู่ใกล้แถวที่เขากำลัง ใช่ไหม ไม่ใกล้หรอก ถ้างั้นน่ะ ถ้าพี่วันละช่องพูดอย่างเงี้ย แสดงว่าอยู่ทางแถวรัสเซีย ทางนู้นใช่ไหม พี่วันละช่อง เพราะว่าทางเขตสวีเดนอาจจะอยู่ติดทางนู้นมั้ง แต่ทางนอร์เวย์ นอร์เวย์ไม่นะ นอร์เวย์กับเดนมาร์ก นอร์เวย์กับเดนมาร์กนี่ นอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดนเนาะ มันจะอยู่เขตติดกันเนาะ เขตติดกันสามประเทศ สวัสดีจ้า คุณแม่ใบ จากน้องสาวบัวเซ็ก สุดเซ็กซี่ของเรานะคะเนาะ กำลังทำ โอเค อันนี้อยู่ไกลอยู่จ้า อยู่ไกลอยู่ คันว่าซั่นอยู่ไกลอยู่ สวัสดีจ้า คุณพี่วันละช่อง คุณกฤษกรที่เขาเตือนสวีเดนกับฟินแลนด์ค่ะ อ๋อ ที่เตือนเพราะติดกับประเทศกำลังมีปัญหากันอยู่ เด้อพี่สุ แม่นบ่ อ๋อ ขอบใจกฤษกร อัน กฤษกร ถ้ามีข่าวอีหยังเด้อ อัน เธอต้องเข้ามาในช่องพี่เด้อ เข้ามาแล้วก็ต้องมารายงานพี่นำเด้อ ฮู้บ่ เพราะว่าพี่ บางเทื่อ กฤษกรเข้าใจบ่ว่า คนอยู่คนเดียวเนาะ บางทีข่าวสารอาจสิล่าช้าแหน่ บ่แม่นว่าอิหยังก็เขาเอิ้น งัวหายแล้วจั่งล้อมคอกจั่งซี้นะ กฤษกรเข้าใจพี่อยู่เนาะ เป็นอันว่ารู้กันใช่ไหม โอเคใช่ไหม ทำตัวให้น่ารักนะ เดี๋ยวพี่จะหาหอยให้กิน เข้าใจหรือเปล่ากฎชกร คุณบัวสวัสดีครับอุ๊ยโอเคอุ๊ยน่ารักอะอย่างนี้นะหาหอยให้กินได้ง่ายๆเลยนะ น่ารักมากเลยอะ จริงๆอยู่มันก็อยู่ประเทศเดียวกัน ก็แถวนี้มันคือหากินง่ายแท้หอยแหม เห็นเขาเจ้าไปเป็นแพ็คคู่แพ็คคู่เพ้อเขาเจ้าอยู่นำกันอีกต่างหากเด้นั่น ไปหาหอยหาหยังกินนำกันเซยไปนั่นแหม แม่ใบสวัสดีครับ จากพี่วรช่อง น้องบัว จ้าลูกจากแม่ใบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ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  <laughs> กชกร อันเว้าง่ายๆว่ากะฮู้จักโตมาละมาระยะหนึ่งเนาะจั่งกล้าเว้าเล่นเว้าหัวนำ <laughs> เอาจักสอบข้าวสารว่าซั่นว่า เอ้า <laughs> อ๋อจะเอามาตุนให้ตุนให้ใช่ไหม พี่วรช่อง เอาไปทิ้งไว้ที่สวีเดนเด้อ เอาไปทิ้งไว้ที่สวีเดน เอากชกรอยู่แถบใดถามก่อน อยู่ประเทศเดียวกันนี่อยู่แถบใด บอกเมืองมา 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 บอกเมืองมา